เขามีไว้เพื่อนั้นนะครับ มันจะมีสองด้าน ด้านที่เป็นปลายแหลม เอาไว้ส่งพลังงานออกไป มองเห็นไหม ด้านที่เป็นตรงเนี้ย ก็ส่งพลังงานเหมือนกันแต่ว่าส่งคนละแบบเนาะแต่เกิดว่าเรา คทามันมีไว้บำบัดรักษาโรคทางพลังงาน แล้วก็เอาไว้ตัด สิ่งมีชีวิตหรือพลังงานลบที่มาเกาะติดตามออร่าตามจักระเราโดยเฉพาะ คนไข้ที่บางคนมันแรงเกินไป เราไม่อยากจะเข้าไปใกล้ ไม่ใช่ไม่อยากหรอกเราไม่ควรจะเข้าไปใกล้มาก เขาก็ใช้คาถา ทำงาน
เอออ่ะ
เขาก็จะสมมติคนไข้อยู่ประมาณกล้องหน้าจอกล้องอย่างนี้เนาะ เขาก็จะยื่นเข้าไปเคลียร์พลังงานตามจักระต่างๆ ให้กับคนไข้ให้กับ ลูกค้าก็ว่าได้ แล้วแต่ ให้กับคนที่จะเราต้องการเคลียร์พลังงานนะครับตัด มันก็จะใช้ intention ของเราคือเจตจำนงของเราร่วมด้วย แต่เราก็ต้องวิธีการใช้หินทุกชนิดต้อง connect พลังงานกับหินก่อนอันดับแรก ตั้งจิตอธิษฐาน connect กับหินไป เสร็จแล้วก็ โปรแกรมหินว่าเราต้องการให้เขาช่วยเรื่องอะไร เช่น ต้องการเคลียร์พลังงานลบให้กับคนคนนี้ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานไป เจตจำนงใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็ เคลียร์ออร่าเขาตั้งแต่หัวจนเท้านะครับ ไปเรื่อยๆตุ้งติ้งก็แกว่งไปมาเนาะเขาก็จับไว้ก็ได้
อืม
แล้วแต่นะ แล้วก็บางที ก็ต้องอ้อมเดินอ้อมตัวเขาไปนะครับ อ้อมซ้ายอ้อมขวาไปประมาณนี้ มันมีไว้ลักษณะนี้
เพื่อกัน
แต่คาถาที่ powerful ที่สุดก็น่าจะเป็นคาถาที่เป็น selenite
อืม
อันนี้จะมีปีกขนนกด้วยไอ้ปีกนกยุงนี่ไอ้ขนนกยุงนี่ มันมีพลังในการปัดเป่าพลังที่ไม่ดีจริง ๆ นะ มันไม่ใช่แค่อุปมาอุปไมยเพราะว่าสังเกตดู เวลาเราขาย sage sage ก็คือพวกนี้ใช่ไหมล่ะ เขาก็จะมาคู่กับไอ้นั่น กับไอ้เปลือกหอย มุก
อืม
แล้วก็มาคู่กับปีกนกอินทรีหรือปีกอะไรสักอย่าง คือขนนกปีกนกเนี่ย มันจะเอาไว้ปัดเป่าพลังงานที่ไม่ดี เราจะปัดแสงของปัดควันของเศษที่เราจุดแล้วเนี่ย ไปรอบๆตัวของคนที่เราต้องการล้างพลังงานให้เขา มันจะเป็นได้พลังงานทั้งตัวเศษเองควันของเศษเองได้พลังงานจากตัว เราเองด้วย แล้วก็ตัวขนนกทั้งหลายแหล่นี้ด้วย ไม่รู้เพราะอะไรนะ มันเป็นอย่างนั้น เวลาเรามีขนมีอะไรขึ้นมาเนี่ย อย่างเงี้ยมันจะช่วย ให้ศักยภาพต่างๆเนี่ยมันดีขึ้น อันนี้แท่งทั้งแท่งทำจาก selenite นะครับ อันนี้ก็ clear quartz ค่อนข้างจะใสดีธรรมชาติ แล้วก็จะหินหมดเลยเนี่ย หิน carnelian เอย เขียวๆนี่อะไร aventurine มั้ง
กินเอเจลีน
แล้วก็ โกเมนแดงด้วยนะ
โอ้
คือ ทั้งหมดเป็นหินนี่แล้วก็คุ้มมาก
คุ้มมากใช่คุ้มมาก
ลดราคาแล้วก็เหลือที่เดียวนี่เอานี่อะพาไท
อืมพระไทย
ของแท้หมดที่ติดอยู่เนี้ย ametrine
เป็นหินแท้หมด
ametrine แล้วก็
คาเนเลียน
carnelian อันนี้ aquamarine มั้ง
คอมารีนด้วย
นี่ carnelian นี่จะเป็น amethyst
อเมทิส
คือทั้งหมดเนี่ยตะมุตะมิ เป็นหินหมดเลยนี่ amethyst จริงๆผลิตเท่านี้เราก็ขาย400-500แล้ว
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น อันนี้บวกอันนี้เป็นพันแล้ว
เป็นพันแล้ว
<laughs> แล้วไม่ต้องนับคาถาตัวนี้อีก
ใช่ selenite ก็
ถ้าแท่งเท่านี้เราขายก็ น่าจะ 400-500เหมือนกัน
สอง ก็
ไม่ใช่400ไม่ใช่200หรอก400-500ก็รวมแล้วนี่เกือบ 2,000 แต่เราขาย
เกือบ 2,000 กว่า
1,700
เพราะว่ามันมี ก้อนอย่างเงี้ยเล็กๆใช่มีอะไรด้วย
มีอะไรด้วยมีเสี้ยวจันทร์อะไรด้วย ความยาวก็ประมาณน่าจะ13มิล
ครับ
13นิ้วเหมือนกัน วัดดูสิ
12
52พอดี
12พอดี
ก็กำลังเหมาะมือ
เหมาะมัว
ทำสมาธิคนเดียวก็ได้ถ้าเกิดเราไม่มีใครให้ล้างพลังอารมณ์จากเขาเนาะแล้วก็ เอามาชี้ใส่ตัวเองเนี่ยตรงไหนมีปัญหาในโรคภัยไข้เจ็บ ชี้เข้าไปส่งพลังจาก amethyst มันก็เป็นหินในการปรับสมดุลอยู่แล้วทุกๆระดับทั้งกายจิตและวิญญาณเนาะแล้วก็เป็นหินแห่งความ สงบมันก็ทำให้ระบบร่างกายอวัยวะต่างๆเราเซลล์ทุกอย่างทุกเซลล์ร่างกายเราสงบลงพอสงบปุ๊บเขาก็จะ ตั้งหน้าตั้งตาบำบัดรักษาตัวเขาเองถ้าเขาไม่สงบเขาตื่นเต้นเขา alert อยู่อย่างเงี้ยมันก็
อือหือ
โรคภัยไข้เจ็บก็ได้โอกาสฉวยโอกาสเขาไปแทรกแซงได้ง่าย พอเขาสงบลง เขาก็จะทำงานของเขาได้เต็มที่นี่เหมือนกันก็เคลียร์ไปจากการที่ติดขัดอยู่ก็เคลียร์ไปนะครับ เคลียร์ตัวเองไป โอ้โหขนลุกนะแค่วนรอบตัวเองขนลุกเลย โอ้ยหัว เหมือนหัวมีรูเลยนะ
<laughs> เคลียร์
เคลียร์จากการตัวเองนี่ดีมาก ไม่มีคนเอาจะเก็บไว้เองแล้วนะตัวชิ้นนี้
มีสองชิ้น
มีแค่2ชิ้นทั้งร้านเขาก็น่าจะมี2ชิ้นละมั้ง
มีสองชิ้น
หรือเปล่าเราป้าแพมไปเลือกมาให้แกก็ไปหยิบมาเฉพาะชิ้นที่จี๊ดไม่จี๊ดแกก็ไม่เอา2ชิ้นนี่แตกต่างกันนะจ๊ะถึงแม้จะเป็น selenite เหมือนกันอันนี้เป็นแฝดเห็นไหมอันนี้เป็นแฝด เป็น soulmate
รับ
อันไหนดีซ้ายหรือขวาแฝดหรือเดี่ยวถ้าโสดก็เอาอันเดี่ยวแล้วก็แฝดไป
อันไหนดี
ถ้ามีคู่แล้วก็เอาอันนี้ไป
selenite มีอยู่แค่สองชิ้น
คุณกุ้งเอาอันไหนดีถามแกสิซ้ายหรือขวา
คุณกุ้งเอาไหนดีครับเอาเป็นแฝดหรือเดี่ยวเอ้ยแฝด
อยู่ที่เคลียร์คอร์สมันเป็นแฝดนะ
ใช่เชื่อครับเป็นแฝดนะ
มันอุ้มตะเล ตะอะไรวะตะเบง ตะแบงลูกมาด้วยกระเตงลูกมาด้วย
เออ อ่าเท่ากับ
โอ้ยหาว
โสดค่ะโอ้โสดเอาโสด เอาโสดตัวนี้
โอ้ย
<laughs>
ไม่รักถ้าโสดเอาคู่แฝดไป
เอาเหรอ
จะได้ไปดึงดูดคู่แท้มาให้ถ้าตัวเองไม่โสดแล้วเนี่ยก็เอานี้ไป
อ๋อ ก็เอาแฝดนั่นแหละแกเอาแฝดถูก
ใช่ไหม
ใช่ใช่ไงเพื่อนก็เลยเอาเป็นแฝด
สวย ขั้นสุดท้ายสวยดีมากพลังดีมากรับประกันได้เลยจับอยู่นี่ขนลุกไม่มีขนเฉยๆนะป่วยแล้วขนลุกขนร่วงขนลุก
เอา อ้าวอาจารย์หาวแล้วแต่
ตัว ยังว่าจับแล้วมันหาวของแท้เป็นอย่างนี้แหละ ของแท้แน่นอนก็คือ พลังมีจริง ไม้อะไรก็ไม่รู้ผมเคยฟังเขาพูดผมลืม ไม้อะไรที่มันเป็นมันมีพลังของมันในแง่บำบัดรักษาเหมือนกันไม้เนี่ยไม่ใช่ไม้กระเลกกระละอุ้ยอันนี้มีลูกตรงนี้ด้วยเขาเรียกว่า barnacle ช่วย ให้ เป็นคล้ายๆออกแนว abundant quartz
อืม
ช่วยเรื่องความร่ำรวยก็ได้ช่วยเรื่องระลึกชาตินู่นนี่นั่นก็ได้ ค่อนข้างจะใสควอตแท้นะครับควอตจริงหมดเลยแค่นี้ก็1125เหมือนกันยาวกว่านิดนึง เป็น amethyst แบบเบิ่มเลยนะ นี่ red garnet
ใช่ อันนี้ก็เป็น
หรือ agate วะน่าจะ agate มี amethyst แล้วก็ clear quartz
แค่คอแท่งมาเลย อืม
แต่ก็ไม่ได้ใสมันเป็นขุ่นๆแล้ว มีความเป็นขรุขระเขาเรียกว่า starseed แบบเนี้ย
อ๋อตาสี
starseed คือแบบมันกับถูกแกะสลักอักขระ โบราณอะไรสักอย่างข้อมูลข่าวสารไว้ทุกหน้าเลยทุกด้านเลยอันเนี้ยมันก็จะเป็นความพิเศษคือบางถ้าเกิดในทางตลาดทั่วๆไปเขาจะมองเป็นตำหนิแต่ว่าทางพลังงานพวกเราจะมองเห็นเป็นความพิเศษนะอย่างเงี้ย
โอ้
มันจะเป็นเหมือนขุ่นๆแล้วก็รูปไปเนี่ยจะสักๆหมดเลยเหมือนแกะอักขระรอบๆเลย3 มีปีกนกเหมือนกันมีพระจันทร์เสี้ยวเหมือนกัน
อันที่สาม
ก็เหมือนกันมี carnelian อยู่
มีบัวพระไทย
มี ขนลุกมากเลย ฟลูออไรด์กระทั่งอะไรอยู่เต็มไปหมดเลย
ใช่คุ้มมากคุ้มมาก
คุ้มมาก
คุ้มมากจริงนะ
ขนลุกมากจับแล้วขนลุก
ขนาดเรายังโอ้อเมทิสมาเลยเลยนะพูดนี้
อันนี้ amethyst นะนี่ ตัวนี้
นี่มันทุกซอกทุกมุมเลยนะเขาจะใส่ให้เนี่ย
ก็ประดับความสวยงาม
นี่มี tiger eye ด้วยใช่เนี่ย เนี่ยเม็ดหนึ่งเขาขาย400นะ <laughs> แต่ละเม็ดแต่
อยากขายชิ้นนี้
ชิ้นนี้โอ้ชิ้นนี้มีแฝดใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้แตกนะเป็นรอยอยู่ข้างในควอต
เป็นรอยเขา
ลูกค้าบางคนก็ไม่เข้าใจก็ขอเปลี่ยนได้ไหมครับมันมีรอยร้าว ลูบๆไปไม่เจอนะคือมันอยู่ข้างในควอตเวลา
อ๋อ
อุณหภูมิของโลกเปลี่ยนเขาก็เกิดการแตกการหักเพราะว่าควอตนี่ก็ sensitive ต่อพลังงานไอต่ออุณหภูมิเหมือนกันจากเย็นจัดไปร้อนจัดนี่ก็แตกทันทีแล้วเขาก็ซ่อมแซมตัวเองขึ้นมาใหม่นะไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ซ่อม ซ่อมเสร็จเขาก็พลังของการบำบัดรักษาตัวเองก็จะยิ่งโดดเด่นโอ้อันนี้ มี portal เห็นไหมสี่เหลี่ยมเปียกปูน
โอ้โพโทเดี๋ยว
ใหญ่เบ้อเริ่มเลยแล้ว portal แบบ
ซูมก่อนซูมก่อน
จัตุรัสแบบว่าตรงๆด้วย
อ๋อนี่ไงนี่ ใช่ใช่ใช่นี่โพโท
ตรงๆคือว่าไปได้ทั้งอดีตและอนาคตครับ
นี่ไงโพโทครับ
คือผมแนะนำสองชิ้นเนี้ยพิเศษมากๆถ้าด้านนี้ก็เป็นชิ้นนี้นะมันมี abundance อยู่ตรงเนี้ยมีลูก
อ่า
หลายลูกด้วยนะอ้อมเลยตรงนี้ก็มีลูกด้วยโอ้ยขนลุกมากถึงว่าชอบ อันนี้ก็ชอบเหมือนกัน
อ๋อมีโพโท
โฟโต้
เป็นรูปสามเหลี่ยม
เปียกสี่เหลี่ยมเปียกปูน
สี่เหลี่ยมแปลกปูน
แต่ว่าเป็นสี่เหลี่ยมแบบตรงไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวา เป็น portal ที่ดีมากๆแล้วสองชิ้นนี้ไม่ได้ไปทำไปเสกคาถาใส่ใครนะเราไว้ใช้บำบัดรักษาโรคตัวเองและโรคคนอื่นนะครับไม่ใช่แค่โรคโลกด้วยเป็นพลังงานที่ไม่ดีอะอะไรก็ตามแต่เราสามารถจะเคลียร์ให้คนอื่นได้
เคลียร์
กระทั่งเราไปวางไว้เฉยๆมันก็จะมีพลังของมันอยู่แล้วในบรรดาหินทั้งหลายแหละ รวมมันจะทำงานประสานกับ intention ของเรา intention ของเราลิ้นจะมีปัญหานะครับเพราะร้อนในกินทุเรียนมากไป <laughs> ปากก็เจ็บอยู่ <laughs> พูดไม่ค่อยชัดโอเค